Five, four, three, two, one.
รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 1 นางสาวภิญประภา จันทะบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง โรงเรียนได้มีการจัดทำประกาศมาตรฐานการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาชาติ กำหนดเป้าหมายค่าร้อยละเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตอนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน และส่งเสริมให้ครูศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐาน ตัวชี้วัด ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้สู่กิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยการบูรณาการและสอดแทรกกิจกรรมให้สอดคล้องตามนโยบายของ สพฐ. เช่น พระบรมราโชบายในรัชกาลที่ 10 การจัดกิจกรรมเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน รวมทั้งนโยบายของผู้บริหารคือ ลายมือสวย สื่อสารเป็น กิจกรรมโครงงานคุณธรรม เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดี บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนผลิตและพัฒนาสื่อการสอนร่วมกับผู้เรียน โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กำหนดอย่างน้อยคนละ 2 ชิ้นต่อภาคเรียน สนับสนุนและอำนวยความสะดวกให้ครูพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น ห้องเรียน อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีความสวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและนักเรียน มีนโยบายนิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและตรวจเยี่ยมชั้นเรียนทุกห้องอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ครูและนักเรียน อีกทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการวัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง มีความหลากหลายให้ครอบคลุม และให้โอกาสนักเรียน ทั้งเด็กปกติและเด็กด้อยโอกาส ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารกิจการผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ครูประจำชั้นมีการแนะแนวนักเรียนที่จะจบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดกิจกรรมโฮมรูมก่อนเข้าเรียนในชั่วโมงแรกของทุกวัน มีการประสานกับโรงพยาบาลให้มีการตรวจและรักษาฟันสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการบริการอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการ ตามโปรแกรมไทยสคูลรัน ประสานจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง จัดตั้งชุมนุมตามความสนใจของผู้เรียน จัดกิจกรรมทัศนศึกษา กีฬาสีภายในให้ครอบคลุมนักเรียนในทุกระดับ จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ร่วมกับกลุ่มบางระมุง 3 และกิจกรรม Day Camp ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นอกจากนี้โรงเรียนยังดำเนินการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ให้กับผู้เรียนตามเทศกาล เช่น วันเด็กแห่งชาติ วันขึ้นปีใหม่ วันคริสต์มาส วันลอยกระทง เป็นต้น ส่งเสริมให้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและป้องกันแก้ไขผู้เรียนในกลุ่มเสี่ยงต่างๆ โดยให้มีกิจกรรมครูที่ปรึกษา คอยดูแลช่วยเหลือเอาใจใส่นักเรียนทุกคนอย่างใกล้ชิด จัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อส่งเสริมและแก้ไขปัญหา ชี้แนวทางที่ดี เหมาะสมให้แก่ผู้เรียน มีการสื่อสารและประสานกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้าใจและช่วยกันหาแนวทางช่วยเหลือบุตรหลาน จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จัดกิจกรรมซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อน หรือมีปัญหาทางด้านการอ่านออกเขียนได้ การจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านเพื่อพบปะผู้ปกครอง และจัดทำข้อมูลรายบุคคล มีการช่วยเหลือด้านสิ่งของเครื่องใช้ และมีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้มีการวางแผนกระบวนการทำงานแบบ สร้างจุดเด่น ลบจุดด้อย ทำในสิ่งที่เป็น ใช้ในสิ่งที่มี ยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยได้ประยุกต์ทฤษฎีการบริหารงานตามวงจรคุณภาพ PDCA และนำมากำหนดเป็นรูปแบบการบริหารโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ เกิดเป็นนวัตกรรม 1 ป 4 ร 2 หลัก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลเมืองหนองปรือ ได้แก่ งบจ้างครูพี่เลี้ยงครูอนุบาล งบซื้อโทรทัศน์เพื่อการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน สนับสนุนรถตลอดจนบุคลากรในการพัฒนาโรงเรียน ได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาส มอบทุนการศึกษา และงบซื้อเก้าอี้จำนวน 20,000 บาท ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนเกาหลี ในการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรม พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาและเลี้ยงอาหารให้กับนักเรียน ได้รับการสนับสนุนและรับบริจาคจากผู้ปกครอง ทั้งสิ่งของ ขนม รางวัล อย่างมากมาย ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้การบริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้เกิดทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้วยการศึกษาหาความรู้จากเอกสาร หนังสือ คู่มือ คลิปวิดีโอ YouTube ตามสื่อต่างๆ และได้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาของหน่วยงานต่างๆ และได้ฝึกจากการปฏิบัติตามสถานการณ์จริง โดยการนำเสนองาน การเขียนรายงานผลการปฏิบัติงาน และการนำเสนอต่อหน้าชุมชน อีกทั้งยังได้ฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการศึกษาหาความรู้จาก YouTube คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้งานของเทคโนโลยีดิจิทัลที่จำเป็นต่อการบริหารงาน เช่น การทำโปรแกรมนำเสนองานด้วย PowerPoint การตัดต่อคลิปวิดีโอ การออกแบบปกรายงานด้วยโปรแกรม Canva การใช้โปรแกรมประชุมออนไลน์ เช่น Google Meet Zoom และโปรแกรมอื่น ๆ ทั้งได้มีการอบรมหลักสูตรออนไลน์ เช่น การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โปรแกรม CapCut ข้าพเจ้าได้พัฒนาวิชาชีพผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง เช่น การเข้าร่วมการประชุม รับทราบนโยบายต่างๆ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการดำเนินการขับเคลื่อนกับบุคลากรในโรงเรียน ให้เกิดผลที่สอดคล้องกับนโยบายต่อไป เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารตามวาระต่างๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้งานวิชาการ ด้วยการจัดนิทรรศการงานวิชาการร่วมกับกลุ่มโรงเรียนอื่น และร่วมกิจกรรมวันครูในระดับอำเภอบางละมุง ร่วมงานบุญประเพณีในชุมชน และหน่วยงาน องค์กรต่างๆ ตามโอกาส ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการประเด็นท้าทายเรื่อง พัฒนาความสามารถในการคัดลายมือของนักเรียน สู่ความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านทุ่งกลม โดยใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่ด้วยนวัตกรรม ทุ่งสมาร์ทโมเดล ผลลัพธ์ที่ได้คือ นักเรียนมีพัฒนาการด้านการคัดลายมือดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ 75.34 ของนักเรียนทั้งหมด อยู่ในระดับดี องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานกรรมการในการตัดสินผลการแข่งขันกลุ่มการงานอาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้ดำเนินการตามกระบวนการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศกับนักเรียนตามลำดับขั้นตอน มีการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการมาเรียน เนื่องจากผู้ปกครองทำงานจนไม่มีเวลามาส่งบุตรหลานเข้าเรียนได้ ด้วยการให้ใบงานหรือการบ้านที่สามารถทำจากบ้านได้ เพื่อไม่ให้เกิด learning loss องค์ประกอบที่ 3 การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ตามความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับในความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัย และการรักษาวินัยอย่างต่อเนื่อง